สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆมาเดินเล่นค่ะ ตอนเที่ยง ไปไหนคะ ตอนเที่ยงค่ะ ตอนนี้เริ่มมีแดดนิดนึง เปื้อนเหรอลูก ไม่เป็นไร
Cruz, Cruz, Cruz.
อีกหน่อยบ่ายมา ก็แดดก็จะหมดแล้วค่ะ ตอนนี้ยังมีแดดอยู่ให้อุ่นบ้างนิดหน่อยค่ะ น้องครูดออกมาเดินเล่นครับ Come to mommy เดินเก่งแล้วครับ1 ปี 2 เดือนแล้วครับ เดินเก่งแล้ว Come on Come to mommy แต่ว่ามีหลุม ระวังหลุมนะลูกหลุมที่กวางเขามาขุดตอนกลางคืนเนาะกวางเยอะค่ะ บริเวณนี้กวางจะมากินหญ้า กวางจะมีกินหญ้ากวางจะมาออกมาหากินตอนกลางคืนมาเดินเล่นกับน้องครูซนะครับ Come to mommy, come here. Go. <laughs> You want to watering? หืมอุ้ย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  Careful, careful. เนี่ยเห็นไหมคะมีแต่หลุม หลุมที่น้องกวางเขาจะมาขุด เขามาขุดดิน เป็นหลุมเป็นหลุมเลย ไหนดูต้นคริสต์มาสสิเป็นยังไง ต้นคริสต์มาสนี่แหละค่ะต้องมีรั้วล้อมไว้เพราะว่ากลางคืนกวางเขาจะมาถูมาไถเวลาเขาคันตามตัว นะคะเราก็ต้องเอารั้ว ล้อมต้นไว้ไม่งั้นหักหมดเลยต้นเล็กๆไม่โตสักที ป้องกันกวางป้องกันสัตว์ ตอนกลางคืนค่ะ มีสัตว์หลายอย่างเลยค่ะออกมาจากป่าลงมาจากเขาจะเป็นพวกแรคคูนพวกกวางอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะมาขุดเห็นไหมคะเขาจะมาขุดรู นะคะ มีบริเวณกว้างให้เดินอยู่ค่ะแต่ว่าตอนเช้าอากาศหนาวมีหมอกเยอะออกมาเดินไม่ได้แต่ว่าต้องรอให้เป็นช่วงเที่ยงช่วงบ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงจะมีแดดนิดนึงแต่บางวันก็ไม่มีแดดนะคะก็แล้วแต่วัน แต่วันนี้โชคดีหน่อยมีแดด แล้วอีกหน่อยแดดก็หมดแล้วค่ะประมาณบ่ายสองบ่ายสามแดดก็จะเริ่มอ่อนลงแล้วค่ะ ค่ะบริเวณเดินเล่นบริเวณบ้านครับ โอ้ยเก่งจังเลย เดินเก่งแล้วโอ้ คำทูมามีโอ้ เก่งจังเลยไหนสวัสดีครับสิสวัสดีครับ สวัสดีครับ ค่ะมีแต่รู เป็นหลุมเป็นหลุมเล็กๆเนี่ย เขาขุดทำอะไรก็ไม่รู้เนาะ ก็เป็นรอยเท้าเนี่ยค่ะเป็นรูเป็นรูเนี่ยค่ะ สวัสดีครับซีสวัสดีครับผม โอ้ เดินออกกำลังกายครับ We be careful. คลิปนี้ก็มาทักทายเพื่อนๆค่ะ ดูเพื่อนๆดูต้นไม้ใหญ่ค่ะ ต้นไม้ใหญ่มีมอสเต็มต้นเลย ใหญ่มาก How old this tree?
Hmm. ไม่รู้ they're old.
Very big, very big, very old.
The yai one is like 300.
ต้นใหญ่ ต้นใหญ่ค่ะเพื่อนๆน่าจะเป็น100 ปีได้แล้วมั้งเนี่ย น่าจะมีก่อน ปลูกบ้านสร้างบ้านแน่เลย ค่ะข้างล่าง ก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นที่เก็บของของคุณปู่เพราะว่าคุณปู่เป็นช่าง เป็นช่างเขาเรียกว่าอะไร สร้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมีวัสดุอุปกรณ์เยอะเลยค่ะ เก็บบริเวณบ้านนี่เยอะเลย ของเก่าของคุณปู่ จะมีท่อ มีเหล็ก มีสังกะสี มีอุปกรณ์การก่อสร้างอะค่ะ ของคุณปู่ ถังสีอะไรเยอะแยะเลย คือเราเก็บไปทิ้งขยะแล้วเป็นบางส่วน แต่ว่าทีนี้มันเยอะนะคะ ก็เลยเก็บไม่หมด ก็เลยก็ทิ้งไว้อย่างเงี้ย ก็เก็บไปทยอยเก็บทิ้งไปเรื่อยๆค่ะ ต้องไปทิ้งที่โรงขยะ เพราะว่าขยะของคุณปู่นี่เยอะมาก เยอะเป็นพิเศษเลย เพิ่นเก็บสะสมไว้หลายปี จะเป็นแผ่นกระเบื้อง เป็นอุปกรณ์การก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ย เยอะเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ใต้ต้นไม้ก็จะมีถังน้ำ แท็งก์น้ำ เขาเก็บไม่ไหวค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าถ้าเป็นเมืองไทยนี่คงจะขายได้ เศษเหล็กพวกเศษสังกะสีพวกถังพลาสติกอะไรเงี้ย เป็นขวดอะไรเงี้ยก็เยอะค่ะ แต่ว่าที่นี่เขาไม่รับซื้อค่ะเพื่อน คือเราเอาไปทิ้งที่โรงเก็บขยะ แล้วทีนี้เราก็ต้องจ่ายสตางค์ในการทิ้งขยะด้วยนะคะ เขาไม่รับซื้อเลยพวกเศษเหล็กพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะรับซื้ออย่างเดียวก็คือกระป๋องน้ำอัดลมอย่างเดียว พวกเป็นขวดพลาสติก ขวดเบียร์ ขวดเหล้าอะไรเงี้ย เขาจะไม่รับซื้อ แปลกๆค่ะที่นี่ ถ้าขายนี่คงจะได้หลายตังค์เหมือนกันค่ะ เศษเหล็กเยอะนะคะ อยู่ที่นี่ ขนไปทิ้งแล้วหลายหลายครั้งแล้วนะคะ ก็ยังไม่หมด โอเคค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ทักทายเพื่อนๆ จากแคลิฟอร์เนีย <laughs> บายบาย สวัสดีครับ มาเจอกันใหม่นะครับ บายบาย Say bye bye เอา บายบาย บายบาย ทำยังไงคะ บายบาย บายบาย เขิน บายบาย